ด้อมด้อมมองมองด้อมมองมอง คนนี้ก็ขยันแล้วมาปล่อยเนาะ ไปแล้วจะไปกินข้าว หิวข้าวไปกินข้าวที่ร้านเราแล้ว ข้าวอยู่ เมียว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  เออ มองมองเดี๋ยวติดคอเดี๋ยวติดคอ เดี๋ยวเปิดน้ำมาให้เต็มถังเลย กลัวกินไปหันมองไป หวาดระแวงหวาดระแวง โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันกลัวมันกลัว มันกลัวยังกินไม่อิ่มเลยไปไหนแล้ว ต้องไม่มองหน้ามัน มันจะกินปลาร้าแน่เลยแม่ค้าส้มตำ เดี๋ยวมันจะไปกินข้าว มันกลัวเจ๊มันกลัวเจ๊ ต้องไม่มองหน้ามัน แน่แน่แน่เดี๋ยวมันจะกระโดดตบเลย มันมองถุงน้ำ <laughs> มันหนีหนี